Romantic comedy ฮะ เกิดขึ้นที่ภาคเหนือจังหวัดน่าน เป็นสาวทำข้าวซอย
อะไรต่อ
คุณครับ คุณจะไปเสือ คุณจะไปเสืออย่างเดียวเลยคุณอ่ะ อ๋อ ว่าไงคู่เราเลิฟเลิฟรักฮักข้าวซอย
ค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นแม่ค้า
ครับ
ขายข้าวซอยวันละห้าสิบชามค่ะ
แค่แค่วันละห้าสิบชามนะ ไม่มากไปไม่ไม่มากไม่ไม่น้อยไปกว่านั้น
มันจะชุลมุนขนาดไหน
คือที่เขาอ่ะที่บ้านเขาอ่ะที่เรามีรีสอร์ทแล้วทางเข้าออกที่ที่หน้ารีสอร์ทเราอะดันเป็นที่เขาที่เขามีอยู่แค่เท่าไหร่สิบห้าห้าตารางวาเล็กมาก ฝั่งพ่อเราไปโกงเขามาอ่าตั้งแต่สมัยก่อน ปรากฏว่าพอเขาจะมาเอาคืนเขาก็เลยมาสร้างร้านข้าวซอยอะบังหน้ารีสอร์ทเรา สุดท้ายเราก็ต้องไปจีบเขามาเพื่อให้เขามาเป็นพวกเรา เราจะได้เปิดทางเข้าออกหน้ารีสอร์ทได้
แผนล้ำลึกมาก
ใช่ใช่
จบบริบูรณ์
ร่วมงานกับ
เอ่อ
ผมพูดให้สงสารน้อง ผมชวนน้องขำตลอดเลย น้องจะไม่ค่อยมีสมาธิเพราะผมชอบแกล้ง
ใช่ใช่ค่ะ ดีค่ะบอกว่าเออเรื่องนี้ดีเลยได้เล่นกับพี่ปั้นจั่นเพราะเคยร่วมงานกันมาก่อน แล้วก็มาเจอเรื่องนี้อีกแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะแบบดีมากๆแล้วก็พี่ไม้ด้วยกายก็เคยเจอเคยเจอแบบเกือบทุกคนเลยมันมันดีมากๆเลยค่ะ
กายกายก็ดูแลดีในทุกในทุกเรื่อง
ดูแลอะไร
ใช่แบบ food support มาบ่อย
อ๋อนั่นต้องขอบคุณแฟนคลับผมครับ ไม่ใช่ผมครับ
ๆไมค์ก็เหมือนกันไมค์ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เขินอะไรกันเนี่ย ไม่เคยออกทีวีกันเหรอแกฮะ
อ่ะคู่นั้นยังไงบ้าง
ครับผม
เรื่องนี้เอง
ผมก็รับบทเป็นผู้จัดการแผนกต้อนรับนะฮะของโรงแรม ซึ่งทำโรงแรมเจ๊ง <laughs> ทำโรงแรมจะเจ๊ง แล้วก็มีคุณยศรัตน์เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แอบชอบกับไมค์ไฟขับนะครับในเรื่อง
ใช่ค่ะ ส่วนในเรื่องก็คือเป็นเชฟในรีสอร์ทค่ะ ก็คือหลงรักพระเอกในเรื่องค่ะ แล้วก็ก็จะมีการฟาดฟันกับตัวเอสเธอร์ในเรื่อง
เขาด้วยเขาแม่
ไม่ไม่บอก
เรียกว่าสนุกสนานในเน้องบรรยากาศ
สุดๆค่ะ เพราะว่าพี่ปัน
ใช่เพราะว่าพี่ปั้นจันครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะอยากให้ช่วยเป็นตัวแทนฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ค่ะ ก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนค่ะ ดูแล้วมีความสุขค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนค่ะคุณพี่เกมค่ะ
ให้อร่อยมากยิ่งขึ้น จะเป็นยังไงผมว่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมในเลือดใหม่หัวใจนักปรุงได้ครับ รับรองอร่อยครับ
กับนักแสดงเรียกว่าน้องๆเป็นไงบ้างคะ
อ่า ครบรสชาติเลยครับ แต่ละคนก็จะอ่าอ่านี่ก่อนนางเอกนางเอกชีวิตเป็นยังไง ให้ให้แนะนำตัวแล้วก็บอกรสชาติของตัวเองในในซีรีส์
ได้ค่ะ
ครับ
ในเรื่องนะคะรับบทเป็นจูนค่ะ เป็นไรเดอร์สาวที่เอ่อก็มีปมชีวิตเรื่องเอ่อเกี่ยวกับพ่อ แล้วก็มีเหตุการณ์ค่ะที่เราได้ไปเจอกับพระเอก แล้วเขาก็เอ่อมีวิธีทำให้เราเนี่ยได้เข้าไป เรียนอยู่ในโรงเรียนสอนทำอาหารนี้ค่ะ ถ้ามองว่าจูนมีรสชาติยังไงรู้สึกว่าเป็นหวานแล้วก็เค็มค่ะ รู้สึกว่าหวานเนี่ยมันก็จะมี part ของความเป็นผู้หญิงทั่วไป ถึงเราจะแบบดูห้าวๆในเรื่องอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่ ส่วนเค็มก็รู้สึกมันเป็นปัญหาชีวิต แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นขมอะค่ะ มันก็คือยังอยู่ใน part ที่เราแบบสามารถก้าวไปได้ค่ะ
อ่ะต่อเลย
รสชาติไหนต่อ
ดีเลย
อ่ะได้เลย
รสชาติ
สวัสดีค่ะครีนรับบทเป็นพิมรดานะคะ รสชาติของตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นแซ่บ แล้วก็ เผ็ดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสาวที่แบบว่าเขาไม่อยากมาเรียนที่นี่ แต่เขามีอะไรบางอย่างที่ถูกให้เขา โดนบังคับให้มาเรียนที่นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะแบบ แซ่บมากในโรงเรียน แล้วก็จะ แบบไม่ค่อยพอใจอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ
อ่ะ
รสชาติต่อไป
ไป
ค่ะมันมีนะคะรับบทเป็นแก้วการค่ะในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเด็กกำพร้าค่ะทุกคน ซึ่งรสชาติเนี่ยคิดว่าจะเป็นเค็มและขมค่ะ คือส่วนตัวเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยชีวิตก็จะขมขื่นมากๆค่ะ เพราะว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่มาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วเค็มเนี่ยก็คือเป็นคนที่ขี้งกมากในเรื่องถึงกับขอผ่อนค่าเรียนเลยค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ดู teaser นะคะ ฝากบทแก้วการด้วยนะคะ
แป้งมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ รับบทเป็นอลินค่ะ ถ้ารสชาติในเรื่องใช่ไหมคะ อลินเนี่ยเป็น เจ้าของบริษัท consult ค่ะ คือเป็นสาวมั่น สาวสวย สาวแซ่บ ก็คือมีพร้อมทุกอย่างยกเว้นผู้ชายค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเอง <laughs> ตัวเองเป็นสาวแซ่บ สาวเปรี้ยว แล้วก็ถ้าเปรียบเหมือนอาหารเหมือนจะเป็นส้มตำปูปลาร้า มีความนัว ความเผ็ด ความแซ่บอยู่ในตัวค่ะ
เรียกว่าครบอรรถรสอยู่ในคนเดียว
ใช่แล้วนัวๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวขอ อ่าลิลลี่ลิลลี่กับวดีอ่าคู่กันเลยมาลิลลี่วดีมา อ่า ครับ
ค่ะ
ยังไงครับ
ให้พี่ลิลลี่ก่อน
อ๋อสวัสดีค่ะ ลิลลี่ค่ะ รับบทเป็นวดีค่ะ
ค่ะ ส่วนว่านรับบทเป็นลิลลี่นะคะ <laughs> อันนี้คือจริงๆค่ะในเรื่องในเรื่องชื่อลิลลี่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับบทบาทของเราสองคน
ก็วดีก็จะเป็น food stylist แล้วก็ชีก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความมั่นคงสุขุม แล้วก็ไม่ได้มาเจอเด็กคนนี้ ในโรงเรียน
ใช่ ก็คือส่วนว่านนะคะ ก็คือรับบทเป็นลิลลี่ ซึ่งลิลลี่เนี่ยก็คือจะเป็นลูกคนจีนนี่แหละบ้านขายข้าวต้มนะคะ แต่ว่าเออเป็นคนที่เหมือนกับว่าอยู่ที่บ้านเขาไม่ค่อยมีตัวตนเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะออกมามีตัวตนหาแสงข้างนอกในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าส่วนตัวถ้าให้เลือกรสชาตินะรู้สึกว่าลิลลี่เนี่ยจะเป็นคนที่เปรี้ยวแล้วก็ซ่อนหวาน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนดูดูลิลลี่นะคะ ดูแค่ผิวเผินจะรู้สึกว่า หงุดหงิดรำคาญหมั่นไส้ตัวละครตัวนี้แต่ว่าที่จริงแล้วถ้ามองไปลึกๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขามีปมลึกๆที่เขาเองก็อยากจะมีจุดยืนในสังคมเหมือนกับคนอื่นๆ แต่อาจจะแค่ยังหาทางเข้าไม่ถูกอะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนน่ารักคนหนึ่งค่ะ
โอเคขอบคุณครับต่อไปอิดพักนะอิดพัก
พักอ่ะใช่
ครับ สี่คนไปเลยไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอบนพลครับ
안녕하세요 정우입니다
มีผม import คนมาคู่ด้วยครับ ในเรื่องนี้ตอบเป็นอิดนะครับอิดก็จะมี ความ ขมแล้วก็หวานอยู่ขมเนื่องจากแฟนเขาเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็ตายไปอันนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนนี้แต่ว่ามันก็มีความหวานเติมเต็มเข้ามาเมื่อมี เด็กเกาหลีคนหนึ่งเข้ามา ยัว
อ๋อสวัสดีครับเอ่อผมจงอูนะครับเล่นเป็นมิสเตอร์พัคครับมิสเตอร์พัคก็จะเป็นคนเกาหลีใต้ครึ่งคนไทยครับ แล้วก็ จะมีรสชาติหวานๆเผ็ดๆนิดนึงนะครับผม
แล้วสุดท้ายสองคนนี้จะคู่กันหรือเปล่าก็ต้องฝากติดตามชมด้วยนะครับ
อ่ะสองหนุ่ม
อีกสองคนนะ
สวัสดีครับ ชื่อมานะครับรับบรับบทเป็นสอนครับ ก็สอนถ้าเกิดเป็นอาหาร ผมคิดว่าจะประมาณมะระครับ ตอนแรกอาจจะขมแต่ว่ากินไปก็จะหวาน เขาอาจจะมีอดีตที่ ไม่ค่อยดีนัก แต่ว่านิสัยเขาก็ถ้าอยู่ด้วยไปมันก็จะอยู่ด้วยแล้วสบายใจครับ
ครับผมลอตโต้นะครับ รับบทเป็นแบงค์ครับ เป็นเด็กออทิสติกในเรื่องครับ ก็น่าจะเป็นรสชาติที่ขมแล้วก็ หวานนะครับก็มีหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาเติมเต็มครับ โรงเรียนนี้ก็สอนให้เราแบบ เก่งขึ้นแล้วก็ตั้งใจทำอาหารครับ ถ้าเปรียบเป็นอาหารก็น่าเป็นกะเพราที่ไม่ใส่ใบกะเพราครับ ใช่ครับ
บทยากบทยากมาก
ยากมาก
ก็ ยากครับแต่พอมีพี่อู๋ก็ง่ายครับ
มีครูดี
ใช่ครับ
อ่ะฮะอ่ะพี่อู๋อยากให้ฝาก เป็นตัวแทนฝาก
ครับก็เห็นแล้วนะครับว่าแต่ละคนก็มีรสชาติที่แตกต่างกันพอมารวมกันผมว่ามันจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมยังไงก็ฝากด้วยนะครับเลือดใหม่หัวใจนักปรุงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ไหนที่สุดครับอ่ะพี่เพชรครับเชิญครับ
เชิญครับ เด็กหลังห้อง
ครับ พี่บีคะ พี่คะช่วยกันค่ะ